นี่คุณ อีกนานไหมเนี่ยถึงบ้านอ่ะ
ใกล้ถึงแล้ว เออนี่พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะมารับด้วย มาเดี๋ยวฉันถือเอง
หวาน
พ่อคะ
สวัสดีครับคุณลุง ผมชื่อยอดครับ เป็นแฟนของหวาน
อ๋อ หวัดดีหวัดดี เดี๋ยวรีบเข้าบ้านเถอะ วันนี้อากาศมันร้อนนะลูกนะไป
ไปค่ะพ่อ
แม่เขารู้ว่าลูกจะกลับมาวันนี้เขาลงมือทำกับข้าวเองเลยนะ
ไปค่ะ
ลูก
ไปค่ะพ่อ
ไป แม่ลูกกลับมาแล้วเร็วๆ
กลับมาแล้วเหรอลูก แม่ทำกับข้าวเสร็จพอดีเลยกินข้าวกัน
มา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 กินข้าว
มากินข้าวกันลูก
โอ้โหน่ากินจังแม่ อืมมันโถเนี่ยแม่เขาทำเองเลยนะกินเยอะๆนะลูกอร่อยอร่อย
ขอบคุณครับคุณลุง น่ากินมากเลยครับ
โห หวาน คุณบอกว่าบ้านคุณจนน่ะแต่ผมไม่คิดว่ามันจะจนขนาดนี้นะ
แล้วกับข้าวเนี่ยแม่ก็ทำเองเลยนะเนี่ยแม่ปลูกเองเลยนะผักเนี่ย ใช้ปุ๋ยคอกไม่ใส่สารเคมีแล้วปีนี้แตงก็ออกเยอะด้วยเวลาหนูสองคนกลับไปอ่ะเอากลับไปกินด้วยนะลูกนะ
แม่ หยุดพูดได้แล้ว
<laughs> กินกินกินข้าวกันลูกลองชิมฝีมือแม่สิอร่อยไหม
หวาน ห้องน้ำที่บ้านคุณเนี่ยเป็นแบบยองๆเหรอ
อืมใช่แล้ว ทำไมอ่ะ
ผมเกือบล้มแล้วนะเมื่อกี้
คุณ รู้สึกว่าอยากเลิกกับฉันแล้วใช่ไหม
ฮะ
ฉันขอโทษนะ
หวาน กลับมาแล้วเหรอลูก เนี่ยไตเหรอ แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน มาลูกมา
เฮ้ย อย่ามาโดนเสื้อใหม่ผมนะ รู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วมือป้ายิ่งสกปรกอยู่แบบมาแตะเสื้อผมเดี๋ยวก็เปื้อนหมดหรอก
เออนี่ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นี่ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่เอาอ่ะ แม่คุณก็เอามาให้อยู่นั่นแหละน่ารำคาญว่ะ
แต่ว่านี่มันเป็นแตงกวาที่แม่ฉันตั้งใจปลูกแล้วก็ตั้งใจเก็บมาให้เราเลยนะ
มันจะทำให้รถผมมีกลิ่นดินคุณเอาแตงกวาของคุณกลับเข้าบ้านไปเลยนะ แล้วบ้านสับปะรังเคแบบเนี้ยผมจะไม่กลับไปเหยียบอีกลงไป
ใจ ฉันว่า ฉันไม่เหมาะสมกับคุณหรอก เราเลิกกันเถอะ
หวานหวานสภาพบ้านของคุณเนี่ยแย่กว่าที่ผมคิดอีกนะ นี่ อันดับแรกเรามาซ่อมห้องน้ำก่อน ห้องน้ำบ้านคุณเนี่ยอยู่ไกล ถ้าเดินมาเข้าห้องน้ำมันก็ไม่สะดวกอันดับที่สอง เราซื้อรถยนต์สักคันหนึ่ง เวลามาเที่ยวหาคุณลุงคุณป้าจะได้สะดวกสบาย แล้วก็คุณป้าฝีมือการทำอาหารก็อร่อยอร่อยบรรยากาศที่บ้านคุณนี่ก็ดีดี ผมอยากกลับมาเที่ยวที่นี่กับคุณบ่อยๆนะ
ค่ะ
คุณป้าครับเดี๋ยวผมช่วยครับ ผมช่วยครับ คุณป้าทำอาหารอร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไว้ว่างๆอ่ะผมขอมาเรียนทำอาหารคุณป้านะครับ
ได้สิ